เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์นี้กันไหมครับผม พวกผมครับใช้กระสุนสี่กัน แต่มีน้องอาร์มครับใช้กระสุนสาม แต่หารู้ไหมครับ กระสุนสามนั้นช่วยชีวิตผมไว้เหมือนกันทุกคน มาไปดูกันว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงครับ
ตายตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
หลังกำแพงนี่เลย
กำแพงแตก
เน็ตไปช่วย
ห้านะ
เน็ตเน็ต
ว้ายปาระเบิด
ดักดักบันไดไว้
อุ้ยเฮียแม่งปาระเบิดเข้าบ้านเฮ้ยเข้ามา เฮ้ยปืนเบาพี่
ตรงนี้เซตห้า
ตายตัวหนึ่ง
ตายปะ
สวย
บอทเหรอ
ไม่บอด
บอทเหรอ ใช่ไหม
พี่
มุมกำแพงอืม
เอาคากระสุนแรงพี่ พี่ลมไปยังวะ
อยู่ซ้ายมุมกำแพงนั่นแหละอืม
นี่เหรอ
ใช่มุมนั่นแหละ หยิบหยิบปืนพี่เล่นได้เบิร์ดเก้าเก้าห้าหยิบเลย นอนนอน
เกี่ยวเลยเหรอ
ใช่หกห้า
เฮ้ยเสียงวิ่งมาแล้วอาร์ม มันปาเบิด
ปาระเบิดพี่ปาระเบิด
ขึ้นอีกทาง
หลายทาง มันปีนบันไดขึ้นก็ได้ อยู่ข้างในละ ชั้นหนึ่ง
เออไฟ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 ฉาย
ผิดแล้วผิดแล้ว
เห็นไฟฉาย มันขึ้นมาแล้วพี่
อามช่วยเลยมันขึ้นมันขาเบิร์ดแล้ว
ตายตายตาย
ดาวนะดาวนะหน้าเบิร์ด
ดาว
เออมีคนวิ่ง
ตรงไหนอาร์มมาสิ
บอทปะ
ไม่บอดไม่บอด
ตรงนี้พี่ โอ้ยเฮียสุดแรงสุดแรงเฮ้ยตรง
ตายตาย
เบิร์ดเบิร์ดมาขึ้นชั้น
นี้มีตัว
ตายตาย
สองไหมเบิร์ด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 ทางขึ้นบันไดทางขึ้นบันไดทางขึ้นบันไดข้างหลังขึ้นไปแล้ว
โอ้หมดแม็กโอ้หมดแม็กอีก สวยอาร์ม
ไอ้เฮีย
อุ้ยนัดสุดท้าย
สวยเบิร์ดยิงตัวล่างตาดาวไปแล้ว
มันมีอีกตัวนะ
เบิร์ดดาวดาวตายตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเคโอเค สวยสวยสวยหมดหมด
โอ้ยเฮีย
ได้ยินหมดละ